ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คลิปนี้ยายจะมาขอเมาส์ซีรีส์โรแมนติกฟินจิกหมอนที่ทุกคนห้ามพลาด นั่นก็คือเรื่อง
Love is Sweet หรือครึ่งทางรักของพระเอกร่างบางหลัวหยุนซี กับนางเอกมากฝีมือไป๋ลู่ เรื่องเนี้ยหลัวหยุนซีรับบทหยวนซุยนะคะ CEO จอมโหดของบริษัทวานิชธนกิจ ที่ปฏิเสธไม่รับเจียงจุนเพื่อนเก่าเขาทำงาน เพราะกลัวว่าเธอเนี่ยจะรับความโหดร้ายในโลกธุรกิจไม่ไหว ความจริงในใจก็คือเขาแอบรักเธอมาเนิ่นนานตั้งแต่สมัยเด็กๆ และอยากจะปกป้องเธอนั่นเอง และแน่นอนว่าเมื่อได้กลับมาพบกันครั้งนี้ เขาจะต้องคว้าเธอไว้ให้มั่น ไม่ยอมให้เธอห่างหายไปอีกอย่างแน่นอน เป็นอีกหนึ่งซีรีส์จีนที่ยายบอกเลยว่าเลิฟซีนเดือดมาก คิสซีนดีงาม ฟินระดับ10ริกเตอร์ ไม่รวม after shock ต่อๆมาอีกหลายฉาก ทั้งที่ทำงานและที่บ้านค่ะ แล้วเคมีของหลัวหยุนซีกับไป๋ลู่นั้น ก็ระดับระเบิดภูเขาเผากระท่อมจริงๆ ต้องยอมในฝีมือการแสดงของทั้งคู่เลย ถึงขนาดผู้จัดนะคะ รีบดันซีรีส์ย้อนยุคให้ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันอีกเดือนๆซึ่งก็คือเรื่อง Till the End of the Moon นั่นเองค่ะ ยังไงขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์จีนทั้งเก่าและใหม่กันด้วยค่ะ บ๊ายบาย